ไหนดี กลางเมืองที่เดิม
อ่าที่เดิมก็ได้ไป
แต่คือ
โดดเลย
คือมันดีอยู่อย่างเดียวคนมันโดมันยังโดดกระจายกันอยู่มันไม่เหมือน ไม่เหมือน Apex อะที่แม่งแบบ
นี่ไม่เป็นเอฟเฟกต์
ไอสัตว์
โคโนฮะอานุวัตสุด
เมืองเดียวแม่งยี่สิบตีไอ้เหี้ยแล้วลงมาบางทีแม่งต่อยอย่างเดียวพ่อมึงตายมันคือบางบางคนมันถอดสมองเล่นไง Apex อะมันเกินไปแบบแบบเกินไปมากอะ
เฮ้ยลุงเลย
พี่ในตีพี่ก็มีนะคนถอดสมองอะ
ถอดสมองเล่นชัดว่าลุงอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
ลงปะ
เออลงมาแล้วเนี่ย
ลงดิ ไม่เคยลองเลยไม่เคยลองเลย
อ๋อนี่นู่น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 
ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวทั้งนั้นอ่ะอ้าวมันไม่ได้รู้ฝั่งนี้
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตรงนี้ทั้งนั้นอ่ะ อะไรวะไม่รู้แมป
หายไปแล้ว เฮ้ยยังยังยังหน้ากู
เฮ้ยเสียงขวาเสียงไอ้นี่ปะ
เรายังไม่ได้เริ่ม
โปเกมอน
เรายังไม่ได้เริ่มไอ้นี่เลยอะ
เราฟาร์มก่อนไหมทั้งนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองไป
เฮ้ยหลังมึงไอ้เฟรม
ได้แล้ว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 
ได้ปะสวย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 
ซ้ำแม่งเลยละกัน
แหมกูยังไม่มีเกาะไอ้เชยหรอกไอ้เหี้ย
อีเวท เอ๋ เกาะมันมีให้อยู่แล้วเว้ย
เอาละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างบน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 
อ๋อ ไหน มาแล้วละ เอ้า นึกว่ามันอยู่นู่น
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
นี่นี่วันนี้วันนี้
ใครมันบังอาจใครมันบังอาจ
ขึ้นได้ปะวะได้ โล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 
กูฉีกแม่งทางแล้วนะ
โอ้
โอเคพี่
เป็นน้องน้องน้อง เอ้าเบาจังวะวิดเอส
กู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 โอเคกูช่วยพิชัดละ
พอละ
ว้ายเหี้ยเหลืออีกสามสิบ เหลืออีกสามสิบ
โอ้โลโลโลตัวนี้โล
โอ้ไม่ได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 ้
โอ้
ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไอ้เหี้ยแม่งซ้ำกูไอ้เหี้ยแม่จะซ้ำทำเหี้ยอะไร
ไหนแล้วอ๋อมันวาร์ปเข้าไปเหรอ
อ่ากูลงมาแล้ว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 
ข้างหน้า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  เก๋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 พี่
ตาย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 
ไม่อิดไม่
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
ได้ได้ได้
เสียงมันใกล้มากเลยพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
เออ ไม่มีไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
หน้ามึงหน้ามึงหน้ามึงไอ้เฟรมบนหัวมึงด้วยบนหัวมึงด้วยมึงอย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้
ไม่มีกับเฮียแล้ว
เอ้ย
อย่าอยู่ตรงนี้
ตายตายตายน็อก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  เดี๋ยวดูบนหัวอยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
จ้า
เดี๋ยว
บนหัว
เอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอ้าไอ้เหี้ยลง
เฮ้ยอย่าสักไอ้บุรีเฮียกูถอย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาเบา
ไม่ได้เล่นอีกแล้วกูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
น็อกเฮ้ย
เออ เอากูขึ้นเอากูขึ้นเอากูขึ้นอีดเอาอยู่
เดี๋ยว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 
อีดเอาอยู่ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเอ้ามีอีกเหรอ โอเค
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้เล่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้ไปเลยไปเลยไปเลย รู้เลยรู้เลยรู้เลย
ไม่ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นแล้ว เว้ย
มันเยอะเกิน อันนี้เสียงอะไร เฮ้ยเดี๋ยวมันชุบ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 
ฮะอ๋อ
นี่นี่
แล้ว
เอา
โอ้ยเหี้ยกูไม่อยากอยู่ตรงนี้เลย
โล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 ไป อยู่นี่อยู่นี่ตัวนี้
มีตัวอยู่ไหนไม่รู้
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
พี่ชัดหน้าพี่เลย
mark ตาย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 
ห่วย
เออเอา
ต้นเฮียนี่ ไอ้เฮียต้นเฮียนี่ ต้นเฮีย แม่งหลบหลังต้นเฮียนี่พอดีเลย
อะไรวะ พี่
ไอ้สัส
อินมีอะไรจะบอกอินไม่เห็นต้นเฮียนี่ของพี่อะ ของอินไม่มีนะเว้ย่พี่ปรับกราฟิกต่ำอะไม่มีเลย
แม ง ล่ะ
แบบเตียนนะพี่เอ้าตรงนี้ไม่มีต้นไม้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มันมีต้นไม้ด้วยเหรอพี่ผมไม่เห็นนะพี่
มี
ใช่ไหมมันไม่มี
มีเหี้ย
ไอ้พวกปรับ
เนี่ย
ไม่มี
กราฟิกสูง
แม่งมีแม่งมีต้นต้นพุ่มเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไม่มีพี่ไปดูใน stream ดิ
ไม่มี
ข่วย
แบบเตียนหมดเลยเนี่ย
พวกมึงขี้โกงอ่ะพวกมึงขี้โกง ไอ้เหี้ย
เกมมันทำไว้ใช้
ข่วยเอ้ย มาเป็นพุ่มเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแคปให้ดูเลยเดี๋ยวกูแคปให้ดูเลย
เอ๊ะจะแคปให้ดูเหมือนกันเอาดิ
ไอ้เหี้ย กูปรับบ้าง
ดูดูอย่างเตียนเลย
กูปวด กูปวดกูปวดกูปวดแก้มอีก
โอ้โห มีหน้าอะไรเหี้ยกูปรับบ้างไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน โอ้โหคนขี้โกงเลย
ใครเขาหาเล่น เอฟ พี เอส ปรับภาพสูงกันวะไม่มี
ไอ้เหี้ยคนคนคน
มันไม่ได้ปรับภาพสูงเลย
โอเคแล้วไป
คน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 ไอ้เหี้ยคน
เหี้ย กูเลิกรู้แล้วกำลังไป
เอา โอ้ยิงแม่งไม่โดนเลย ก่อแตกก็ตัวหนึ่งไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่เอาลุงลุงไหวมั้น่ะ
โอ้ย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 
เราไม่ช่วยเราไม่ช่วยแป๊บนึง
กูโดนหมอหมอยต่อย
ไหนป้อม เหี้ยเดี๋ยวโอ้ โดนต่อยเหมือนกัน
เออไอ้เหี้ย
ตายตายตายน็อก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 
เฮ้ยนี่มันอีกตี้นึงเหรอ
ไอ้พี่เอ้ยตีเดียวกันตีกับตัวนี้
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ไหวกู
เอ้ยเดี๋ยวแม่
โอ
ไอ้
งต่อย้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูยิงไม่ได้
อย่ามายุ่งกับกูดิ
กูขับไปชัดกูยิงไม่ได้
ไอ้เหี้ย แล้วกูก็แม่งอีเกาะเขาก็ไม่อีโวที่ไม่มันอีกตัวหนึ่งเว้ยอีกตีหนึ่ง
เอาเลย
ตรงบันไดอะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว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 เกเกเก
ตรงบันได
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บันไดหน้ากูอะ
เฮ้ยพี่ ดูอยู่ดูอยู่ดู ยังไม่โดน โอ้ยเต็มเต็ม
รูทศพกู
เอ็ดเค
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ดาวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่โดน คิวให้เอา แล้วเข้าเลย มองใหม่ตรงนี้ มาแตก
ดาวสองดาวสอง
โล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  ว้าวตายตายตาย
เอากูขึ้นเลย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 เหี้ยเกาะยังเขียวอยู่เลยคุยเอ้ย
เออไม่ได้
ขี้บ่นจังวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่พี่พี่ก่อนระหว่างนี้พี่จะขึ้นอ่ะพี่ปรับพี่ปรับกราฟิกเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
ปรับแล้วมึงปรับ
เฮ้ยลูกมันมีคนกิ้งผ่านหน้าไปเมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ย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 กูไปก่อนละไอ้เหี้ย
โล ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วโอเค
ลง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 
เฮ้ยมีอีกซ้าย
เสียงมาเสียงมาเสียงมา
โอ้ โดนไปหนึ่งนัด
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
เฮ้ย เอ้าไม่โดนก่อแตกก่อแตกโลสวย ไหนวะ
เฮ้ยเหี้ย
ไง
ไหนวะไปไหนเราไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่รู้แม่ง ทำก่อน ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องโอเคสวย
หมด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 
หมดเฉยไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วกูไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่อีกไม่อีกไม่อีกมีอีกมีอีกมีมาอีก
โอเคโอเคโอเคแม่งเยอะจังวะ เดี๋ยวขยันมาอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวจริงตัวซ้าย เฮ้ย
ว้ายเหี้ย
ไม่ไหวเนาะน้องอีกแล้ว
เอาขึ้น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 เดี๋ยวนี้หยุดยิงเอาขึ้น
ไม่ไหว ก็แตกก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึง เอาขึ้นโอเคได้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 
เอาขึ้นเดี๋ยวนี้เอาขึ้นเดี๋ยวนี้เอาขึ้นเดี๋ยวนี้เอาขึ้น
เออเอาขึ้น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 ดูให้ดู
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้เอาขึ้นเดี๋ยวนี้ บริการนั้นได้
มันมามันมา
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้ ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งข้างบนล่วงข้างบนล่วง
ตัวซ้าย ตัวซ้ายก็แตกโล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 ตัวนี้โล
ใส่แม่งนี่เหี้ย
เราไปพี่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเดี๋ยวนี่รถ โอ้โหก็แตก
เฮ้ยมีอีกปะเนี่ย
น้อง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  ไหนวะ
ล่วงลอยลอยตัวหนึ่งลอยตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ข้างบนนะข้างบนนะ
ลอยตัวหนึ่ง
ตายหมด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 
อ๋อตายข้างบนตายข้างบนตาย
ไอ้เหี้ย
ยี่ โคตรเปรต
อะไรวะน้า
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เด้ลุยต่อ
รับไม่ได้รับไม่ได้
เฮ้ยมันมี skill ใครลุงป่าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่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 อยู่นี่
เสียงไม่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 
เอ้าไอ้เชี่ยใครป่าวะ
อยู่นี่อยู่นี่แล้วทำไมกูต้องชอบจะเจอก่อนทุกทีเลยวะ
อีเห็นแบบคิมิโนนาวะเมื่อกี้ ไม่เป็น skill แบบ เฮ้ยลุงขวา ไอไอไอ
ฮะ
เพนกวินไอเป็ดไอเคียอะไรสักอย่างไอก้อนๆน่ะนี่นี่นี่เนี่ย
เออเป็ดเออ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 โอเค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 
น็อกสวย
ลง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 
กำลังขึ้นไปยิงช่วย
ข้างบนข้างบนก็แตกข้างบนก็แตก
สวยสวยสวยกำลังขึ้นไป
เฮ้ยไอ
โอ้
อินเวเดอร์คูณสี่แม่งของดีว่ะ
ลุงลุงลุงยิงหน่อยวู้
เดี๋ยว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 
โอ้ น็อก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 
โอเคเฮียยิงไม่โดนโทษที
ไม่เป็นไร เฮ้ยมันชุบเหรอข้างในบ้านอ่ะ
ใช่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 ชุบอยู่
ไหนวะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงไหนวะ
ไหนวะ
ป้อมแม่งยิงอิดอ๋อนี่อยู่นี่
ก็แตกก็แตกก็แตกข้างบน
โลโลสวย
เออได้แล้วได้แล้ว
เปรต
กูช็อตกูช็อตระบบกูช็อตตอนนี้
ช็อตทุกคนน่ะวิชัดแม่งทำช็อตหมดอ่ะ ระบบแม่งเสียหมดเลย ยิงก็ยิงไม่โดน
ไม่เห็น
วิชัดแม่งเกาะฟ้าอยู่เลย
ในถ้ำในถ้ำ เสียงเสียงเสียงมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงเลย
และเกมนี้แม่งไม่มีเกาะให้เก็บด้วยไงประเด็นอ่ะ พี่ต้องเอาอันขวาแล้วเนี่ยไอเสาเสาเกาะออกไป
นี่นี่
ตรงไหนวะเฮียแม่งไม่เจอ
แขนด้วย ไม่เห็นเหมือนกัน โอ้ โอ้ตาย
โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ปิด
โอ้ โดน ไว้แต่ก็ยังไม่นี่น็อก เติมแป๊บเติมแป๊บเติมแป๊บ โอ้เติมแล้ว
reset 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 กลับมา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 
เอ๊ะ น็อกไปหนึ่งนะ
พี่ชัดพี่ชัด
โอ้
สองสอง
โอ้ไอ้เหี้ย โดนไอ้นี่
ชิบหายละ
ได้ปะพี่ชัดถอยเติม
ยัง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 
โอเคสวย ต้องได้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 น็อกไปหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ต่อยแม่งไอ้เหี้ยไปไหน
เออ เออ
เอ้
ก็ไม่ได้
ย
ต่อยแม่งเลย
ไม่มาโยนเกมด้วย
<laughs> โอ้ปวดหลัง
เออแล้วไดมอนด์ไงประเด็นนะ
พี่ปวดหลังผมมาปวดท้องไอ้เหี้ย
จริง